สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมีบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่จะมานำเสนอนะคะ เป็นเอกสารภบทห้านะคะ นี่เลยติดถนนนะ ตรงนี้เป็นหน้าวัดนะคะ เนี่ยค่ะ รถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ มองเห็นทิวทัศน์สวยงามเลยนะคะ ตรงนั้นเป็นภูเขานะคะ เป็นเอกสารภบทห้าเดี๋ยวราคาเดี๋ยวลงให้นะคะ จะบอกว่าทำเลโอเคนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นปากซอย แล้วก็ตรงนี้เป็นในหมู่บ้านทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นร้านค้านะคะ ใครที่จะเปิดร้านค้าก็แนะนำได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญติดวัดตรงนี้ เวลามีการมีงานนะคะ ตรงนี้ขายของดีมากๆนะคะ นี่เป็นวัดบ้านเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านนะคะ รอบนอกบ้านโอเคมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าทำเป็นอ่าตะข่ายกั้นนะคะ ทุกคนนี่เลย เนี่ยค่ะ ลมโกรกดีเราก็จะปล่อยไว้ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าทางตัวปั๊มน้ำมันนี่ไม่ได้ให้นะคะ ต้องขออภัยเนื่องจากว่า ต้องขนออกจริงๆนะคะ ส่วนใครที่ อยากจะเอาปั๊มน้ำมันมาใส่ก็ เอามาใส่ได้เลยนะคะ แต่ตรงกรงนี้ก็ไม่ได้รื้อออกนะคะ ตรงโครงหลังคานะคะ นี่เลยค่ะ ทุกจุดทำเป็นตะข่ายหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ เอาถอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถเอาของมาวางขายได้นะ เดิมทีก็เป็นร้านค้าก็เลยทำเป็นตาข่ายนะคะ ทุกคน แอร์เอากลับไหมเนี่ย แอร์ไม่ได้เอากลับไปนะคะ เอาไว้ที่นี่เป็นแอร์มิตซูอย่างดีเลยนะคะ ผลิตจากแคลิฟอร์เนีย มิตซูนะคะ ทุกคนนี่เลยหน้าบ้านก็จะมีองค์พระ เนี่ยค่ะ ตัวบ้านเนาะถ้าถ้าต้องการขายของอยากจะรื้อตรงนี้ออกก็รื้อออกได้นะคะ ตรงนี้ออกแบบให้ให้ขายของได้ตรงนี้ปูกระเบื้องแล้วแต่ส่วนตรงฝั่งอันนี้ยังไม่ได้ปูนะคะ ถ้าจะขายของก็วางได้เลย นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่ซักผ้านะคะ เป็นที่ซักผ้าพื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ อันนี้เป็นอ่างล้างมือล้างมือข้างบ้านค่ะ มุ้งลวดเด็กหลัดเด็กเหล็กดัดพร้อมนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ นี่เป็นตัวบ้านนะคะ นี่อะไรจ้ะ ตัวบ้านเนาะ ด้านใน บ้านเป็นห้องนอนนะคะนี่เป็นห้องนอน มีห้องน้ำสองที่นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนสองห้องนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัว โอ้ พี่เขาเปิดแอร์นะคะ ตรงนี้มีแอร์นะคะ ทุกคน
นอนแอร์อยู่เหรอ
มีแอร์มันร้อน โอ้เย็นฉ่ำมาก เข้ามาข้างในแอร์เย็นฉ่ำมากทุกคน นี่อันอันไหน
ห้องน้ำ
ด้านในมีเคาน์เตอร์ค่ะทุกคน เนี่ย ห้องน้ำเป็นตรงนี้นะคะ อ๋อตรงนี้ <laughs> ต้องขออภัย นี่ค่ะ อันนี้ห้องน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะอยู่ในนี้ ห้องนอนสองห้องนอนนะคะ ขออนุญาตเข้ามาด้านในนะ นี่เลยเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนนะคะ แต่ว่าด้านในยังไม่ได้ติดแอร์นะ นี่เลยค่ะ ม่านก็มีละ แต่ถ้าใครจะปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมก็ปรับปรุงได้นะคะ
แม่มีเลขหนึ่งเองน่ะ
นี่ค่ะ ก็เป็นกระจก เป็นกระจกมืดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวแอร์ออก <laughs> นี่เลยค่ะ ทุกคน ใครที่กำลังมองหา บ้านพร้อมที่ดินในพื้นที่เกือบสองงานนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือ Facebook หมอรำสุภลักษณ์ศรีสมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ พร้อมแอร์คอมเพรสเซอร์ แอร์พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ใช่แค่คอมเพรสเซอร์นะคะ ทุกคนพร้อมใช้งานเลยนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า มุ้งลวดเด็กหลัดเลขดัด <laughs> มุ้งลวดเหล็กดัดพร้อมค่ะ ทุกคนพร้อมพร้อม รับรองปลอดภัยแน่นอน อันนี้ห้องครัวนะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็เก็บของได้นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตัว เพดานของบ้านนะคะ นี่เลย สามารถทำเป็นร้านขายของได้เลย จะบอกว่าชอบทำเลที่สุดเลย เนื่องเนื่องจากว่าอยู่ปากซอยบ้าน นี่ในหมู่บ้านนะ บ้านไหนที่มีทำเลประมาณนี้จะขายของดีมากแล้ว เวลามีเทศกาลนะทุกคนหน้าบ้านนี่ เทศกาลหน้าวัดนี่ ของนี่ไม่พอขายเลยนะ มีเทศกาลที่วัดเนี่ยนะคะ เป็นวัดบ้านนะคะ ใครที่สนใจ อยากจะได้บ้านพร้อมกับที่ขายของก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ